สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ Sound Extreme Channel วันนี้ ผมจะนำท่านผู้ชมไปสัมผัสกับจุดเด่นของ Amplify Class เอ บี Full Range ZAPCO เอส ที โฟร์ บี สำหรับ เอส ที โฟร์ บี นั้นเป็น Amplify สี่ Channel Class เอ บี Full Range ที่ได้รับการออกแบบพัฒนาอยู่ในอนุกรมของ Studio Series ของ ZAPCO นะครับใครที่ได้ดูคลิปเกี่ยวกับ Unbox ไปแล้วก็คงจะทราบดีว่า Amplify รุ่นนี้นั้นมีขีดความสามารถมีสมรรถนะการทำงานอะไรที่น่าสนใจสำหรับในประเด็นวันนี้ที่จะพามาดูไฮไลท์หรือว่าจุดเด่น ซึ่งเป็นเคล็ดลับการทำงานของภาคการทำงานภายในของ Amplify รุ่นนี้ ซึ่งนำมาในเรื่องของสมรรถนะการทำงานและในเรื่องของการถ่ายทอดรายละเอียดเสียงรวมทั้งกำลังขับเคลื่อนที่เหนือกว่า Amplify ในพิกัดน้ำหนักเดียวกันนะฮะอย่างที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านะครับ จุดเด่นประการแรกของ Amplify รุ่นนี้ก็คือแผ่นวงจรพิมพ์ แผ่นวงจรพิมพ์ที่วงให้ท่านดูนะครับแผ่นวงจรพิมพ์ของ เอส ที โฟร์ บี นั้นเป็นระบบ on board นะเพื่อที่จะตัดปัญหาเรื่องของการเดินสายท่านจะสังเกตเห็นว่าจะไม่มีการเดินสาย ไฟสายสัญญาณอะไรให้รกรุงรังอยู่ภายในตัวเครื่องสำหรับวงจรแหล่งจ่ายไฟหรือ power supply จะอยู่ภาคนี้ นี่ที่ผมวงให้ท่านดู นะฮะนี่เป็น power supply แหล่งจ่ายไฟแบบ switching มีขดลวดวงแหวน toroid แล้วก็ที่สำคัญนะครับแม้จะเป็น Amplify รุ่นน้องนุชสุดท้องสนนราคาย่อมเยาแต่ตัวเก็บประจุกรองแรงดันในวงจรแหล่งจ่ายไฟที่ ZAPCO เลือกใช้ ใช้ตัวเก็บประจุ electrolytic แบบ low อี เอส อาร์ low equivalent series resistance ซึ่งจะมีค่าความต้านทานเชิงซ้อนในเวลาทำงานร่วมกับความถี่เสียงเนี่ยมีค่าต่ำทำให้ ทำให้อะไรครับทำให้ความสามารถในการประจุและกายประจุของตัวเก็บประจุนั้นทำได้อย่างรวดเร็วเปรียบเสมือนถังน้ำที่พร้อมจ่ายน้ำออกมานั่นหมายถึงว่าแรงดันที่ถูกประจุเข้าไปเวลาคายออกมาก็จะคายได้อย่างรวดเร็วและประจุได้อย่างรวดเร็วทำให้การป้อนแรงดันไฟจากวงจรแหล่งจ่ายไฟให้กับวงจรภาคขยายเนี่ยทำได้อย่างดีมีประสิทธิภาพสำหรับวงจรแหล่งจ่ายไฟนอกจากตัวเก็บประจุ ที่มีค่าความต้านทานต่ำแล้ว อันนี้คือหัวใจสำคัญอีกจุดหนึ่งคือวงจรกำเนิดสัญญาณ switching ซึ่ง ZAPCO เลือกใช้ชิปกำเนิดสัญญาณ switching ที แอล สี่เก้าสี่ ที่ชี้ให้ดูตรงนี้ เพื่อที่จะกำเนิดสัญญาณ switching เอามาเลี้ยงวงจรแหล่งจ่ายไฟแล้วก็ผลิตออกมาป้อนให้กับวงจร ภาคการทำงานของตัวเครื่อง ส่วนวงจรทางด้านขาเข้านี่เลย ใช้ชิป ไอ ซี Op Amp เบอร์ สี่ห้าห้าแปด เบอร์ สี่ห้าห้าแปด มีอยู่ด้วยกันทั้งสิ้นตามที่เห็น หก ตัวด้วยกัน นะครับจะรับผิดชอบการทำงานของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ cross วงจรปรับ gain การขยายขาเข้านะฮะ op amp เบอร์นี้ก็จะเป็น op amp ที่ค่อนข้างจะมีสัญญาณรบกวนต่ำนะฮะทำให้ noise ทางด้านขาเข้าเนี่ยลดต่ำไปด้วย ส่วนบทบาทสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือภาคขยาย Class เอ บี Full Length ที่เห็นตรงนี้ สี่ Channel จะแบ่งเป็นนี่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ นะครับเป็นภาคขยายแบบ complementary โดยใช้ทรานซิสเตอร์ไบโพล่าต่อขยายกันหลายภาค แล้วก็ภาคสุดท้ายเนี่ยจะใช้ทรานซิสเตอร์ สอง เอส ดี เจ็ดหนึ่งแปด นะครับหนึ่งคู่ต่อ หนึ่ง Channel รับผิดชอบในการทำงาน ซึ่งถ้าเคยอ่านบทความที่ soundxtreme เราเขียนถึงก็จะพูดถึง Amplifier รุ่นนี้ในเรื่องของเกณฑ์การขยายของ Transistor Output ที่มีเกณฑ์การขยายสูงทำให้ช่วยในเรื่องของการผลิต กำลังขับและการอัดฉีดพลังขับเนี่ยได้เป็นอย่างดี เพราะนั้น นะฮะจุดเด่นต่างๆเหล่านี้เมื่อ ZAPCO ทำการผนวกรวมเข้าไปรวมทั้งการจัดแรงดันไฟ bias เลี้ยงให้กับวงจรขาเข้าและวงจรภาคขยาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงจรภาคขยายที่มุ่งเน้นการทำงานที่เป็นลักษณะ ให้ bias ในเรื่องของแรงดันและกระแสที่สูงเพื่อการผลิต สัญญาณความถี่เสียงออกมาได้อย่างมีคุณภาพดีและก็มีประสิทธิภาพ เพราะนั้นก็จะทำให้อุณหภูมิการทำงานมาตรฐานของตัวเครื่องนั้น จะค่อนข้างสูง เพราะนั้นในเรื่องของการติดตั้งใช้งานของ Amplifier รุ่นนี้ก็อยากจะขอแนะนำ ท่านผู้ชมว่าการติดตั้ง จะต้องพิถีพิถันนั่นคือเลือกพื้นที่ที่อากาศไหลเวียนได้สะดวก แล้วก็ติดแล้วอย่าไปเอาอะไรบดบัง ก็จะทำให้การระบายความร้อนเนี่ยสามารถระบายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่ก็คือจุดเด่นของ Amplify เอส ที โฟร์ บี ที่ ZAPCO บรรจงออกแบบ ไว้ภายใน ซึ่งวันนี้ soundxtreme ของเราเอามาผ่าแล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังว่ามันเด่นยังไง มันดียังไง ครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ